<coughs> 3-4 โอเค ลิเวอร์พูลแพ้ แมนซิตี้ 1-2 ในบ้านตัวเองคาบ้าน เดี๋ยวเขาจะหาว่า เขาเรียกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าแซวเดี๋ยวเขาจะหาว่าอะไรอะแซว หรือว่าอะไรไม่รู้จำไม่รู้ภาษา football อะไรไม่รู้ ช่างมันผมไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนั้น นะ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนั้น คือ ไม่ได้จงใจพูดว่า คาบ้านนะครับ แต่ คาบ้านใครก็สามารถคาได้นะฮะ Arsenal ยังคาบ้านให้กับแมนยูมาได้เลยนะฮะทำไมแมนซิตี้จะคาบ้านให้กับ เฮ้ยทำไม แมนเดี๋ยวนะ ทำไมลิเวอร์พูลถึงจะคาบ้านให้กับแมนซิตี้ไม่ได้นะ โอเค ถ้า สรุป เป็นหัวเลยนะ เป็นหัว ไตเติลเลยก็คือ ประมาท ในช่วงท้ายคือท้ายเลยในช่วงท้ายครึ่งหลัง ประมาทในช่วงท้ายครึ่งหลังแล้วก็เริ่มรนไปเรื่อย เริ่มรน ทั้ง แมนซิตี้ แล้วก็ลิเวอร์พูล นะครับ จนทำให้ แมนซิตี้เนี่ย มีแต้มต่อเยอะ จนทำให้แมนซิตี้เนี่ย ตั้งสติได้ดีแล้วก็โต้กลับว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้ว จัดไป บุกหนักๆสุดท้ายเรียบร้อยนะฮะ 2-1 โอเค recap จากตรงนี้เลย มาจุดสำคัญแล้วกัน จุดสำคัญคือ อาจจะเป็นการเปลี่ยนตัวรูเบน ดิอาสกับ คูซานอฟ นี่จุดสำคัญนะเปลี่ยนเซนเตอร์ตัวจริงเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนโอมาโมมุส เอากองหน้าออกแล้วก็ เอาแชกีเข้ามาแทนนะ กองกลางตัวรุกนะ Attack Midfield แล้วเกโดนเหลือง แล้วก็นาทีที่ 74 ลิเวอร์พูลได้ ลูก Position เหรอ อะไรวะเอาเป็นว่าลูกตั้งเตะแล้วกัน ลูกตั้งเตะหน้ากรอบเขตโทษพอดีแล้ว โซโบสก็สังหารเข้าไปแบบโอ้โห ลูกโค้งหนีมือเหมือนช็อตที่เตะใส่ Arsenal นั่นแหละ ถ้าพุ่งไปคว้าก็น่าจะ ไม่ทัน ดอนนารุมะเลยไม่พุ่งนะ ทำให้ นำก่อน 1-0 และเหมือน การบุก หลังจากที่ ทดมาได้เนี่ยทดเวลามาได้ ถึงนาทีที่ 74 เนี่ย ก็ทำให้ มันเหมือน กำลังมันลดลง ไม่ใช่หยอด กำลังมันลดลงแล้วก็ ทำให้การ เช็คล้ำหน้า มันไม่ดีพอสำหรับ ลิเวอร์พูลจนกลายเป็นว่า แมนซิตี้ได้มาซึ่ง ลูกตีเสมอนาทีที่ 84 นะอีก 10 นาทีอีก 10 นาทีให้หลังนะเขาก็บุก แล้วก็ มีการเปิดจาก หน้ากรอบเขตโทษเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ เออร์ลิงฮาลันด์มงแล้วก็เบร์นาร์โดซิวา รับช่วงต่อจิ้มเข้าประตูไป แล้วก็เปลี่ยน มีการเปลี่ยนตัว อีกรอบหนึ่งของ ลิเวอร์พูลเปลี่ยนกักโบออก แล้วก็คาร์ติโจนเข้าไปเหมือนอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย เขา จะผ่อนและอาร์เนอร์สล็อตจะผ่อนแล้ว นะ ก็เลยเปลี่ยนกองกลางเข้ามาแล้วก็เอากองหน้า ออกนะ แล้วพอจะผ่อนนะครับก็มีทดเวลาบาดเจ็บทดไปสัก7 นาทีเหรอ7 นาที เขาบอกว่า ทด7 นาทีแต่ว่า เหมือนมันทดไปเรื่อย จน มีการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษโดยอลิซง นะครับโดยการไปตัดลูกบอล จากการที่ แมนซิตี้จะ cut back กลับมา แล้ว เออร์ลิงฮาลันด์ก็เป็นผู้สังหารจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ 90+3 และ เออร์ลิงฮาลันด์ก็ โดนใบเหลือง ช่าง ยังไงก็ได้ใบเหลืองไม่เยอะเพราะอ๋อได้ใบเหลืองเพราะถอดเสื้อฉลองประตู แล้วก็ เปลี่ยนเอามิลอสเกอร์เคสออก เอากองหลังออกนะฮะ และเอากองกะ เทียซ่ากองกลางเหรอ ตัวลุกใช่ไหมกองกลางตัวลุก ไม่ใช่ปีกซ้ายใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นว่ากองกลางแต่ ในนาที90+5นะเดี๋ยวนะ เคอร์ติสโจนนี่ก็มิดฟิลด์อ่ะ ก็มิดฟิลด์นั่นแหละ โอเคเปลี่ยนมา แล้วก็ เอาอีธานเอเก้เข้ามา แทนองตวนเซเวนโย ก็คือเอากองหลังมาแทนกองหน้าแล้วเป๊ปผ่อนเรียบร้อยแล้ว เป๊ปผ่อน แล้วก็ เบนโรซิวาโดนใบเหลือง ไม่รู้อะไร ช็อตนี้เกือบได้ ลูกที่3เพราะว่า ลิเวอร์พูล press แมนซิตี้หนักมากจน เหมือนไปทั้งประตูอ่ะประตูก็ไปด้วยทำลูก set piece สร้างลูก set piece อะไรต่างนาหน้ากรอบเขตโทษของแมนซิตี้จนสุดท้ายแล้ว แมนซิตี้แกะ press ได้ แล้วก็กรยันชากีก็เก็บตกแล้วแปรจากกลางสนามเข้าประตูไป แล้ว เออร์ลิงฮาลันด์ก็วิ่งตามลูกบอลด้วยนะ จนในที่สุดโซโบก็ต้องวิ่งตามด้วยแล้วก็โซโบก็ต้องไปดึงเออร์ลิงฮาลันด์ จนสุดท้าย โซโบโดนแดง ไม่แน่ใจว่าโดนแบนกี่นัด จมูกกู